สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับพี่ๆนะครับ วันนี้น้องมาจัดให้นะครับว่าวัตถุมงคลนะครับ หลวงปู่อิ่มนะครับ วันนี้มาเป็นรุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะครับ วันนี้มาอัปเดตรายการเด็ดๆรายการโดนๆนะฮะให้พี่ๆได้รับชมกันพี่นะฮะสำหรับวันนี้นะครับ เช้าวันนี้นะฮะเดี๋ยวนี้ครับขออนุญาตเริ่มรายการแรกเลยแล้วกันนะครับ หากชอบถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ วันนี้มีตั้งแต่เนื้อล่างยันเนื้ออ่าเนื้อล่างยันเนื้ออ่าเนื้อบนยันเนื้อล่างเลยนะครับ เนื้อล่างก็ไม่ธรรมดานะพี่นะ วันนี้เนื้อล่างสุดผมขอให้เป็นอาบาก้าแล้วกันนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยว อี พี นึงเดี๋ยวมาอัปเดตเป็นรายการทองแดงทองเหลืองให้นะครับ ถ้าพี่ๆชอบในราคาเบาๆนะ แต่วันนี้ก็เบานะพี่นะ เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้เสร็จให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารายการแรกกันเลย นี่ฮะ รายการแรกเราเป็นนวะนะฮะ รายการสัมมนาคุณยกลังนะฮะ รายการนี้สองเลขค้นเบอร์สองศูนย์ครับ รายการนี้นวะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานฮะ องค์นี้นวะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานนะครับ องค์นี้ผมขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาท ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ ผมปิดให้เลยพี่ชายนะฮะ นวะเนี่ยสัมมนาคุณยกลังนะ ด้านหลังมีสาริกา ด้านหน้าสาริกาสวยๆฮะ องค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ รายการที่หนึ่งฮะ รายการที่สองครับ นี่โอ้โหเลข code number หมายเลขแปดเลขรวยฮะ นะต่อเก้ารอบนะครับ ต่อเก้ารอบนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อผิวลุ้งนะครับ หลังเรียบนะฮะ เนื้อผิวลุ้งหลังเรียบ รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทครับ รายการที่สองนะครับ รายการที่สามครับ รายการที่สามครับ เอ๊ะ องค์แรกผมเปิดราคาผิดนะ ไม่เป็นไร ผมเปิดไปแล้วนะครับ ขอปกติเปิดแปดเก้าร้อย ผมนึกว่ารายการลุ้นลืม ลืมพี่นะ ไม่เป็นไร ถือว่าพิเศษให้แล้วกันนะ รายการนี้ครับ เป็นเนื้ออาบาก้านะครับ ลงยาแดงขอบดำครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองหนึ่งฮะ เนื้ออาบาก้านะพี่ชายนะครับ รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าใครยกคู่อาอาบาก้านะครับ ยกคู่คู่ละสี่ร้อยนะพี่ชาย ราคาเดิมนะครับ ยกคู่คู่ละสี่ร้อยนะครับนะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่สาม รายการที่สี่ครับ รายการนี้เป็นลงยาแดงดำไล่สีลงยาขอบน้ำเงินฮะ นี่ฮะ ดูในสวยกิ๊บพี่นี่ฮะ นี่ฮะ เลข code number หมายเลขห้าครับ เลข code number หมายเลขห้าครับพี่ชาย รายการนี้ฮะ นะฮะ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ยกคู่สี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่ชายนะฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเป็นกะไหลเงิน นี่ กะไหลเงินลงยาฟ้านะ ขอบดำ เลข code number หมายเลขสิบสองครับ นี่ฮะ สวยงามพี่ชายนะฮะ กะไหลเงินนะครับ กะไหลเงินนะครับ ขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ขอที่สอง เอางี้ เอาผมให้เท่าอาบาก้าเลยนะครับ พิเศษให้สำหรับ อี พี นี้นะครับ นะ ผมให้เท่าอาบาก้าเลยนะครับ เอาไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบนะ สามารถจับคู่ได้นะพี่นะ สามารถจับคู่ให้เป็นสี่ร้อยบาทได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่หก รายการที่หกครับกะไหลเงินลงยาส้มขอบน้ำเงินฮะเลข code number หมายเลขสามศูนย์ครับรายการนี้เท่ากันนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันพี่เลือกได้เลยนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดลงยาชมพูนะฮะขอบน้ำเงินพี่เลข code number หมายเลขสิบครับนะฮะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนี้จะโปรให้นะปกติอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับนะฮะนี่จะโปรยกคู่สี่ร้อยได้เลยนะครับรายการนี้รายการที่เจ็ดครับนะสวยๆพี่ชายเลข code number หมายเลขสิบครับ ต่อมารายการที่แปดครับรายการนี้เป็นรายการสอดไส้ครับเลข code number หมายเลขเก้าด้วยฮะรายการนี้รายการสอดไส้ครับเนื้อทองแดงนะฮะ นี่ฮะสอดไส้อัปปาก้าขัดเงาเลข code number หมายเลขเก้าฮะ เลข code number หมายเลขเก้าครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทราคาเดิมสามร้อยบาทราคาเดิมยกคู่ อ่ายกคู่ห้าร้อยแล้วกันนะครับขอยกคู่ห้าร้อยแล้วกันนะครับรายการสอดไส้นะพี่นะ ต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อดีบุนะครับนะ นี่ฮะเนื้อดีบุหน้ากากอัลปาก้านะครับด้านหลังนะฮะสาริกาอัลปาก้านะฮะเลข code number หมายเลขสิบสองนะองค์นี้ผมขอที่สองร้อย ห้าสิบบาทนะครับเอ้ยขอสองร้อยยี่สิบบาทแล้วกันองค์นี้นะครับ ต่อมาเป็นรายการสอดไส้ครับรายการที่ สิบฮะรายการที่สิบนะครับเป็นการทองเงินทองแดงลมดำสอดไส้ทองเหลืองซาตินเลข code number หมายเลขสิบเก้าฮะรายการที่สามร้อยบาทเหมือนกันครับพี่ชายยกคู่ห้าร้อยนะฮะยกคู่ห้าร้อยนะพี่นะเป็นรายการสอดไส้รายการพิเศษนะครับ ต่อมาครับเป็นเนื้อดีบุหน้ากากอัปปาก้านะฮะเลข code number สองหนึ่งครับรายการนี้เอาไปพี่ชายองค์ละสองร้อยยี่สิบบาทสองร้อยยี่สิบบาทแต่พี่ยกคู่องค์ที่ เก้ากับองค์ที่สิบเอ็ดยกคู่ผมให้สามร้อยห้าสิบครับนะฮะยกคู่ให้สามร้อยห้าสิบครับต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงสอดไส้อนวะพลายเงินสอดไส้นวะพลายเงินนะฮะฝังพลอยนี่ฝังพลอยนะฮะนี่สอดไส้นวะพลายเงินนะพี่เลข code number สองห้ารายการนี้สามร้อยบาทเหมือนกันพี่รายการสอดไส้สามร้อยบาทเหมือนกันครับนะฮะรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามนะครับมาเป็นรายการนี้พี่ชาย รายการที่สิบสามมาเป็นเนื้อดีบุนะฮะนี่อีกหนึ่งองค์นะครับหน้ากากอัปปาก้าองค์นี้สองร้อยยี่สิบบาทเหมือนกัน เลข code number หมายเลขสามหนึ่งฮะ นี่ฮะรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับลงยาไล่แดงดำนะครับลงยาขอบน้ำเงินเลข code number หมายเลขสองศูนย์รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทจับคู่สี่ร้อยได้เลยพี่ชายนะครับรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาติขอบขาวครับเลข code number หมายเลขสองแปดฮะ เลข code number หมายเลขสองแปดครับรายการที่สิบห้าครับ สองร้อยห้าสิบยกคู่สี่ร้อยนะพี่นะ ต่อมารายการที่สิบหกครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาแดงนะพื้นไล่สีพี่ชายเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามรองแม่ทัพนะฮะ นี่ฮะรายการที่สิบหกนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยได้เลยนะพี่ชายนะ ต่อมาครับมาเป็นงานสามกษัตริย์สองกษัตริย์กันบ้างนะครับรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์เงินทองนาคลงยานะครับลงยาเขียวขอบแดงเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองรองแม่ทัพครับนี่ฮะรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยบาทนะครับเนื้อสามกษัตริย์นะฮะสามกษัตริย์สามร้อยบาทนะครับยกคู่นะฮะยกคู่ไหนๆก็ยกคู่พิเศษเหมือนเดิมครับยกคู่เอาไปที่ห้าร้อยบาทนะครับยกคู่เอาไปที่ห้าร้อยบาทครับรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบแปดครับนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์ได้โค้ดเบอร์สองสี่ฝังพลอยรอบครับนี่ฮะสองกษัตริย์ลงยาฟ้าขอบแดงครับรายการนี้สามร้อยบาทยกคู่ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่ นะฮะ สิบเจ็ด สิบแปดนะครับสิบแปด ต่อมารายการที่สิบเก้าครับสิบเก้านะฮะเนื้อสองกษัตริย์เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองรองแม่ทัพฮะลงยาฟ้าขอบแดงครับพี่ชายรายการนี้โอ้โหนะสวยๆทั้งนั้นเลยพี่ชายนะรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับนะ รายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบครับ รายการที่ยี่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์ครับรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายเงินเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยพี่ชายลงยาแดงขอบน้ำเงินครับรายการนี้ก็สามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ยกคู่ห้าร้อยเท่านั้นพี่ยกคู่ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับนะฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดครับรายการยี่สิบเอ็ดเป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะยี่สิบสองเอ้ยเป็นนวะยี่สิบสองเป็นนวะ ยี่สิบสามเป็นนวะนะครับยี่สิบสี่เป็นนวะยี่สิบห้าเป็นนวะนี่เดี๋ยวลองชมดูนะครับนวะองค์แรกเลยการยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เป็นนวะลงยาขาวนะฮะนวะหมายเลขสองรองแม่ทัพนี่ลงยาขาวหน้ากากเงินแท้ครับหน้ากากเงินแท้องค์ละสี่ร้อยบาทนะพี่ชายองค์ละสี่ร้อยบาทครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับรายการยี่สิบสองครับนี่ฮะรายการเดียวเมื่อสักครู่เลยรายการนี้เลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขหกวันเกิดหลวงปู่ฮะเอาไปที่ชายสี่ร้อยบาทเหมือนกันสี่ร้อยบาทยกคู่ผมขอหกร้อยอ่ะพิเศษให้วันนี้ยกคู่ผมขอเพียงแค่หกร้อยบาทนะครับสำหรับรายการนวะนะครับต่อมานวะรายการยี่สิบสามครับรายการนี้ลงยาแดงขอบขาวอุ้ยองค์นี้ดุนะครับหน้ากากเงินแท้ทุกองค์นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองแปดครับรายการนี้สี่ร้อยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นลงยาไล่สีขอบขาวหน้ากากเงินแท้ฮะเลขโค้ดเบอร์เลขสามสิบสองครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการยี่สิบสี่นะฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้าครับรายการยี่สิบห้าเป็นเนื้อนวะนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสามครับลงยาขาวขอบขาวนะฮะลงยาพื้นลงยาจีวรหน้ากากเงินแท้ครับรายการนี้รายการยี่สิบห้านะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะพี่ชายขอที่สี่ร้อยบาทครับพี่ชายนะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบ ยี่สิบห้ารายการนะครับ ลองเลือกชมดูนะพี่ชาย หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ